สวัสดีครับชาว Facebook Live อ่าวันนี้หากินรอบดึก คือวันแรกคืนแรกใช่ไหม คือวันนี้วันพรุ่งนี้เราก็ อยู่ อีกหนึ่งวัน สักประมาณบ่ายสองบ่ายสามเราก็ต้องเตรียม เอ่อ ย้ายตัวเองไป สนามบินได้ละ แล้วก็ไปอยู่ที่สนามบินต่อ แล้วก็ ไปอยู่ที่ฮ่องกง ที่สนามบินต่ออีกสองชั่วโมงแล้วก็บินอีกประมาณ สามชั่วโมงกลับกรุงเทพ ตอนนี้ก็เกือบจะห้าทุ่มแล้วแต่ว่า ผู้คนใน ซีเหมิน ที่ซีเหมินติงนี่ก็ยังคงหนาแน่นเพราะปกติ ออกสักประมาณห้าทุ่มเดี๋ยวเขาก็จะ ลงมาขายของอ้อ อยู่ที่นี่ตั้งหลายวันยังไม่ได้กินชาไข่มุกเลย โปรแกรมพรุ่งนี้คือผมตั้งใจว่าจะไป เอ่อตั้นสุย ไปทันหรือเปล่าไม่รู้เออลืมบอกไปว่านี่ตอนนี้เป็นเป็นชุดกินข้าวแล้วจำได้ใช่ไหมครับชุดนี้คือชุดกินข้าว แล้วก็เมื่อกี้ขึ้นไป เอ่อแพ็คกระเป๋า ไม่น่าเชื่อ ผมใส่ขนมเข้าไป ชิ้นหนึ่งอ่ะมันเป็นขนมที่เขาห้ามเอาขึ้นเครื่องห้ามหิ้วอ่ะที่เหลือผมก็จะหิ้ว หิ้วประมาณสี่กิโลขึ้นเครื่อง แล้วก็จะเอาไอ้ กระเป๋าจิงโจ้เนี่ยหน้าท้องจิงโจ้ตัวนี้ขึ้นไปด้วย แล้วก็ตัวที่โหลดเนี่ยเขาบอกแปดกิโล ฉะนั้นเดี๋ยวไปหาซื้อ ชาไข่มุก หิ้วขึ้นไปสักสี่ห้ากระป๋องแล้วกันอ๋อมีมีกาแฟ กาแฟยี่ห้อนั้นน่ะ เมื่อวานซื้อมาผิดยังไม่ได้กินเลย วันนี้ก็หากินใกล้ๆคืนแรกเนี่ย คืนแรกประทับใจมากเลยเป็นหนิงเซี่ยใช่ไหมคืนที่สองก็คือไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่เสื้อหลิน เขาห้ามถ่ายวิดีโอ แต่ก็โอเคเมื่อกี้เห็นมีคนซื้อไอ้ตัว ชีสมันฝรั่งมากินด้วย หาชีสมันฝรั่ง คืนนี้เราก็หากินใกล้ๆ แถวนี้พอกลางคืน คือพอกลางวันเนี่ยถ้าฝนมันตกนะ คือฝนมันจะเป็นละอองฝอยๆเนี่ยมันจะหนาวแบบ บาดลึกเข้าไปในกระดูกเลยต่อให้สิบเจ็ดองศาก็เหอะ เอ่อของกินเหมือนว่าจะยังไม่ออกมา วันนี้เราก็หากินกันใกล้ๆแถวนี้ เอ่อก็เมื่อกี้ลอง อาจงไปแล้ว เป็นราดหน้าคือเส้นมันไม่เหมือนผมว่าเส้นมันไม่เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวบ้านเรานะเส้นมันไม่เหมือนหมี่ซั่วนะเส้นมันนิ่มๆ เหมือนผสม แป้งมันสำปะหลังมันเหมือนเหมือนที่เคยไปกินเมืองจีนแต่ถ้าผสมแป้งมันสำปะหลังมันจะออกใสๆเออ ทีนี้อ่ะ ของกินอะไรต่างๆรู้สึกจะออกมาประมาณห้าทุ่มแต่ตอนนี้ผู้คนก็ยัง เหนียวแน่นจริงๆเดี๋ยว ทำทำแลบสักนิดสักนิดนึงก็แล้วกันแล้วก็ เอ่อ ให้ดูผู้คนแล้วกันอ่ะ ผู้คน คือรอบๆจะได้ยินเสียง ภาษาไทยด้วย <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูของในเซเว่นแป๊บนึงก่อน จริงๆตั้งใจอยากจะซื้อไอ้ ไข่ชากลับบ้านนะ อยู่ที่นี่กินแต่ไข่จน คอเลสเตอรอลจะขึ้นอยู่แล้วไปแต่ละที่ก็ กินแต่ไข่กินแต่ไข่ เอ่อ คืออย่างนี้ คือเมื่อกี้ผมซื้ออันนี้ไป เป็นแบบสี แซ่บๆเลยอ่ะ คือผมเวลาไปไหนผมจะชอบซื้อ magnet กลับไปด้วย ก็จะได้อันนี้เนี่ยอ้าวไม่ใช่สินี่นี่ผมซื้อแบบนี้ไป สีแซ่บๆเลย มันมีสีแซ่บกับสีไม่แซ่บ อ่าร้อยเก้าสิบบาทอาทิตย์ละสองร้อยแล้วกันสองร้อยกว่า เออปกติเวลาไปต่างประเทศเนี่ยผมจะชอบ อ๋อนี่ไงไข่ นี่ยังไม่ได้กินไข่ต้มชา อ๋อมีโอเด้งด้วย โอเด้งกับมาม่าเดี๋ยวดู จริงๆอย่างที่บอกอ๋อมีด้วยแบบอร่อยนี่ แบบนี้อร่อย จริงๆซื้อแบบนี้สองก้อนไป แล้วก็โยนมาม่าลงไปก้อนหนึ่งจบเลย อืม เดินมาดูชา เดินมาดูชาในเซเว่น อืม มีแต่เออร์เกรย์ ชาแดงอ๋อมีชาแดง เออร์เกรย์ขายดี เดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็น คาเฟ่อูลาเต้อูเลส คืออะไรก็ไม่รู้ อันนี้เป็น ชาแดงหนึ่งสองสาม เออร์เกรย์เออร์เกรย์นี่มันผสม เออร์เกรย์เหลืออันเดียว ผมมีกาแฟเมื่อวานผมมีกาแฟลาเต้ คิดก่อน เอาไปสี่อันเดียวเอาไปเลยเพราะว่า เดี๋ยวมันหมด Black Mix อูหลงอ๋อนี่อูหลง ชาดำผสมอูหลง อันนี้เออร์เกรย์ งั้นเอาเนี่ยแหละอูหลง แล้วก็เออร์เกรย์แล้วก็จริงๆผมข้างบนมีกาแฟอีกอันหนึ่ง เอาเลย ห่อห่อใส่ผ้าแล้วก็เอากลับ เมืองไทยโอเคครับไลฟ์นี้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับชาว Facebook Live ไม่รู้เสียงดังไหมนะเพราะเมื่อกี้กระชากใหม่ กระชากไวไม่ใช่กระชากใหม่กระชากใหม่ไม่ใช่กระชากไวทีนี้ <coughs> กาแฟที่ผมบอกเมื่อวานน่ะ ลืมไปว่าเขาเคลียร์ตู้เย็นทุกวันพุธ วันนี้วันพุธแล้วลืมแปะชื่อเพิ่งซื้อมาวันอังคารวันพุธก็ Gone with the wind เรียบร้อย ห้าทุ่มแล้วจริงๆ เอ่อตอนนี้มัน ห้าทุ่มครึ่งแล้ว จริงๆบรรดาร้านอาหารต่างๆก็น่าจะมาแล้วอาทีนี้โปรแกรมพรุ่งนี้คิดว่าจะไปตั้นสุยตอนเช้า แล้วก็ถ้าวันโอวันเนี่ย เออวันโอวันผมไม่แน่ใจว่าจะขึ้นทันหรือเปล่า เพราะวันโอวันเขาบอกห้าร้อย ห้าร้อยมันโอเคทีนี้ทีนี้วันนี้เนี่ยไปวันโอวันแต่อยู่ข้างล่างไม่ได้ขึ้นไปข้างบนแต่ผมอยากขึ้นไปข้างบน เอ่อทีนี้ ถ้าขึ้นไปข้างบนมันต้องใช้เวลาอย่างนี้ด้วยคือตะไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าจริงๆอ่ะอยากจะมาเรื่อยๆคือถ้าสมมติเที่ยวจนหมดเลยเดี๋ยวมันก็ไม่มีอะไรมาจริงๆว่าต้องมาซ่อมหลายอย่างอ่ะ อ๋อนี่ก็ปิดไฟละคือห้าทุ่มครึ่งแล้วเดี๋ยวพวกบรรดาอาหารรอบดึกก็จะออกมาละ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้อาจจะไปตั้นสุยที่เดียว แล้วก็สักประมาณเที่ยงเที่ยงก็กลับมา เอ่อแพ็คกระเป๋าจริงๆแพ็คกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะแต่ว่าก็คือเช็คเช็คเอาท์เช้าไปเลย แล้วก็ไปตั้นสุยตอนเช้า แล้วก็กลับมาอาบน้ำ เอามากลับอ่ากลับมาอาบน้ำ หาอะไรกิน รองท้องแถวนี้แล้วก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว ก็ กำลังคิดอยู่ คิดนานไปหน่อยโทษที <coughs> มีเสียงไหมครับสำหรับคุณผู้ชมที่เดินเพิ่งเข้ามาหรือว่าแค่สไลด์ผ่าน เพราะสงสัยเมื่อกี้กระชากไมค์นิดนึง เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวคืนนี้ค่อยไปนั่งคิด ไปท่านสุยเดี๋ยวเพราะท่านสุยมันไกล โอ้แต่ถ้าท่านสุยก็ต้องเอาเสื้อหนาวไป หรือจะไปแค่วันโอวัน <coughs> คือถ้าไปสุยมันหนาวเหมือนวัน นี้เลย อืม อ่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศของอันนี้แล้วแล้วผมคิดอะไรไปเรื่อยๆอ่า จริงๆทำทำหลับอีกสักอันก็ดีนะเป็นอย่างที่วางขาแล้วก็ จริงๆหิวแล้วนะเนี่ย อาหารรอบดึกจะออกหรือยังก็ไม่รู้ เพราะว่าอ๋อนี่อาหารรอบดึกมาแล้วเริ่มทยอยมาแล้ว อ๋อนี่ไงผมเห็นแล้วนี่ไงอาหารรอบดึกจะเป็นแบบนี้นี่ อาหารรอบดึก นี่นี่นี่เริ่มมาแล้ว เออเห็นนะฮะอาหารรอบดึกนี่นี่นี่เออเริ่มทยอยมาโอ้นึกถึงวันแรกที่เดินเข้ามา เครื่องบิน delay หิวด้วยนะแต่ก็หาที่พักไม่เจอก็ต้องหาอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยว เดี๋ยวดูกันว่าวันนี้จะกินอะไรรอบดึก ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ข้าวโพดตอนนี้มีแต่ข้าวโพด ยังไม่ได้กินอะไรหลายๆอย่างเลย ไอ้ เสี่ยวหลงเปาต้องหาเสี่ยวหลงเปาแบบข้างถนนแล้วล่ะ อ๋อเลยโทษที <laughs> อ๋อนี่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 จะให้ดู วันนี้วันนี้เรากินอาหารข้างถนนแบบนี้นะ อืม เป็นรอบดึก มันก็จะมีของอร่อยอร่อยรอบดึกนี่เห็นไหมทยอยกันออกมาเพียบเลย แต่คือได้เวลาแล้ว โอเคเพราะฉะนั้น ในไลฟ์นี้เราเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบคุณมากนะครับ อ่าสวัสดีครับ ชาว Facebook Live อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะเริ่มต้นด้วยอันนี้ครับ เต้าหู้เหม็นโอ้แต่กลิ่นมันอบอวลมากเลย ดูนะอ่า นี่นะ คือเขา นี่นะ นี่คือเต้าหู้ที่เขายังไม่ได้ทอดนะ เสร็จแล้วพอทอดแล้วก็จะเป็นแบบนี้ แล้วที่สำคัญก็คือเขาก็จะใส่ ผักเหมือนกับที่เรากินเมื่อวันแรกเลย นี่นี่อันไหนเขาใส่ลงไปทอดแต่ทีนี้เดี๋ยวให้ดูนะพ่อค้ายังหนุ่มยังแน่นอยู่เลย อ่านะ เพราะฉะนั้น อ่า เห็นไหมอ่า คือได้เวลานัดหมายเลยล่ะ อ๋อนี่ก็โอ้แต่กลิ่นมัน กลิ่นมัน สุดๆเลยนะเนี่ย คือถ้าใน Facebook Live เนี่ยมีกลิ่น
哎，一份辣，一份不辣。
อ๋อนี่เขาใส่พริก ไม่เอาเผ็ดดีกว่าอ๋ออันนี้นน้ำจิ้มน่ากินมากเลยเขาใส่ผักด้วย อันนี้คือเหมือนเหมือนกลางวันเขาจะทำงานหนึ่งหรือเปล่าแล้วกลางคืนเขาก็มา รับจ็อบอะแต่กลิ่นมันแรงมากเลย ดูน่ากิน หมายถึงเต้าหู้นะครับ อย่าคิดอะไรมาก
我们前面拿好不好？
อ๋อเขาบอกให้ไปข้างหน้าเหรอ เฮ้ยพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ดุกันทุกคนเลยอย่างนี้หรือเปล่า
大的在下面。
อือหืออันนี้คือเขาทอดกัน เดี๋ยวนี้เลย
排队，等一下好不好？
อ๋อเขาบอกให้รอแป๊บ อ๋อให้ไปรอฝั่งโน้น ว่าน
要辣吗？
อ๋อนี่ใส่พริก ผักนี้น่าจะเป็นผักดอง
要带子吗？哦，要。他不在前面吗？
อ๋อเขาบอกให้ไปอยู่ข้างหน้า มันต้องไปอยู่ข้างหน้าก็ไม่รู้ อ๋อ อ่า นี่
谢谢。
วัน
谁先来的？
ปูล่า อ๋อก็คือต้องมาส่งจากข้างหน้า
等一下好不好？
อ๋อ เฮ้ยแต่คนกินเยอะนะ คนกินเยอะมากเลย
稍等一下哦。
ปูล่า
不辣。
ปูล่า อ่าอ่าดูนะครับ แต่กลิ่นแต่กลิ่นไม่คือไม่ทำไมกลิ่นมันเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้นะ อ๋อนี่คือผ่านกระบวนการ fermented tofu fermented or stinky tofu อ่ามาละนักศึกษาอ่าอ่าจะฉายให้นักศึกษาดู นี่เป็นไงเขายังหนุ่มนังแน่นอยู่เลย เห็นไหม เออกลางวันก็อาจจะเป็นนักศึกษาก็ได้ แต่กลางคืนนี่ก็คือ มาขายเต้าเต้าหู้ มันเป็นเต้าหู้เหม็นนะมันมีกลิ่น เออ นั่นเห็นไหม เราเราไปในเรื่องอาหารดีกว่า
跟我进来好不好？
อ๋อ อ๋อมาละสวยละเทศกิจมา เป็นกรรมจริงๆเลย มันคอหอยเหลือเกิน เขาต้องดับไฟแล้วหนีเลย เป็นกรรมจริงๆหิวอยู่เนี่ย นั่นเทศกิจมา ทำไมชีวิตนี้ถึงได้ กระจัดกระจายแตกสารซ่านเซนไม่เป็น <coughs> นั่นพอดอเลยนะครับพอดออดนะครับคนคน ตำรวจมาเลย คนขาย คนขายจะเป็นอะไรไหมคนซื้อจะเป็นอะไรไหม คือคนซื้อก็ซวย ไหนจะออดอนะครับออดอคืออดนะครับ อดนะครับแล้วก็ยังจะต้อง โดนตำรวจจับอีกตำรวจมาเลย คราวนี้ไม่ใช่เทศกิจนะครับขอขอโทษนะตำรวจเลยแหละโอ้สงสารเขาแล้วเขา <coughs> เขาไปซ่อนที่ไหนอะ ซ่อนมิดก็พ้นจบ แต่ถ้าไม่มิดก็ ออกแค่ขู่ อ๋อมาขับวน โอ้ มีเรื่องตื่นเต้นอย่างนี้ประจำเลย ไปคือไปกินอะไรที่ไหนนี่เทศกิจมาตลอดไม่เข้าใจเหมือนกัน ไปเวียดนามก็ ไปเวียดนามมันเกือบสักสิบปีที่แล้วอะ เทศกิจมา เพื่อนที่ไปด้วยนี่ยกถาด กินเฝอกันอยู่อยู่ดีๆเนี่ย เพื่อนนี่ต้องยกถาดเฝอนี่วิ่งหนีกันอุตลุดเลย อ๋อสั่งไปแล้วด้วย ดียังไม่ได้จ่ายตังค์ ถ้าจ่ายตังค์ไปแล้ว จะไปตามเอาจากใครเนี่ยห้าสิบกล่องหนึ่ง อ๋อนี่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 ตำรวจมาละ วันนี้วันพฤหัสเหรอตำรวจหากินวันพฤหัสเหรอ อ๋อเขาบอกว่า ไปไป อืม <coughs> เกิดเหตุตื่นเต้นเร้าใจขึ้นมา เดี๋ยวไปตามดู ตอนที่มัน Watch Live นะ ตอนนี้ตำรวจก็ยัง ป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้นะครับ เป็นตำรวจจริงๆเลยนะนี่เห็นไหมเนี่ย ไม่ใช่เทศกิจนะขออภัย ตำรวจไปแล้วเขาจะกลับมาขายได้ตามเดิมหรือยังเนี่ย อืม โห ไม่สงสาร ไม่สงสารนักท่องเที่ยวบ้างเลยนะ นักท่องเที่ยวตอนนี้หิวไส้กิ่วคืนนี้คือสุดท้าย ที่จะนอนที่นี่แล้วเดี๋ยวคืนพรุ่งนี้ไปนอนสนามบินแล้วก็ เช้าวันศุกร์ตีสามถึงกรุงเทพ ก็เนี่ยก็หิ้วท้องกะจะมารอกิน มื้อดึกเนี่ยหมดกัน อ่ะเดี๋ยวถ้า ตำรวจไปเทศกิจคือตำรวจเลยแหละไม่ใช่เทศกิจแหละ ตำรวจไปแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันเต้าหู้เหม็นจะกลับออกมา จริงๆคือมันเมื่อคืนประมาณเที่ยงคืนก็มา อ่ะโอเคไลฟ์นี้ตื่นเต้นเร้าใจนิดหน่อยขอบคุณมากครับ สัญญาณอ่อนสวัสดีครับชาว Facebook Live สงสัยคืนนี้จะอดอ่ะเพราะตำรวจ คุณพี่แกเล่นวนมาหลายรอบเหลือเกิน คือ คือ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 พอไอ้วงแตกกันไปหมดเรียบร้อยแล้วใช่ไหม มันคือก็กระจัดกระจายกระสานซ่านเซ็งไปอยู่ตามตอกซอกซอย ทีนี้คุณพี่แกก็วนมาหลายรอบเหลือเกิน อ่าไม่งั้นเราก็ ต้องตามกลิ่นมาแหละอ่ะ เมื่อกี้สั่งอะไรไว้ <coughs> ไม่งั้นก็คือต้องเข้ามาในตอกซอกซอยอ่ะ จะจะเดินไปบอกแกดีไหมว่าพี่พี่พี่ตำรวจยังไม่ไปไหนนะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยร้อน โอ้ที่สั่งไว้เขาต้องดับไฟหนีเลยนะ เป็นกรรมจริงๆเลย อ่ากลับมา กลิ่นอบอวนเหมือนเดิม <coughs> ที่จะว่าไปหน้าคล้ายนักศึกษาที่ผมเคยสอนคนหนึ่งนะ เด็ก เอ็ม ที นะรุ่นพี่จบไปละ เพิ่งรับปริญญาไปคล้ายมากเลย <coughs> เขาจะจำได้ไหมเนี่ยว่าเมื่อกี้สั่งไม่เผ็ดไปหนึ่งกล่อง ต้องเรียงลำดับกันใหม่เลย โอ้เร่งไฟ ดับไฟหนีกันหนาวด้วยคืนนี้ <coughs> อ๋อ มีไส้กรอกจัมโบ้เดี๋ยวขอไปสำรวจดูก่อน อ่าไส้กรอกจัมโบ้ นี่อันนี้ไส้กรอกจัมโบ้ก็น่ากิน อ่า เดี๋ยว อืม อืม ทีนี้อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยนี่แล้วกันตอนชิมโอ้แต่คืนนี้หนาว เสื้อเก็บเข้าไปในกระเป๋าแล้วด้วยสิเสื้อกันหนาว ในไลฟ์นี้เท่านี้ก่อนดีกว่าในไลฟ์นี้เท่านี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวตอนชิมแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน จากที่นั่งชิมนะตรงนี้เนี่ยเจอละมีเก้าอี้นั่งชิมมีที่นั่งชิมของเรา คืนนี้เรามีที่นั่งกิตติมศักดิ์ นั่งเข้าไปแล้วกางเกงเลอะแน่นอนเลย อ่าโอเคเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับตอนนี้ก็ได้มาหนึ่งกล่องแล้วเรียบร้อย คืนนี้หนาวมากเลยผมว่า <coughs> อากาศมันเย็นมาก <coughs> เดี๋ยวผมเอาอันนี้อันหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมว่าผมจะขึ้นไปที่พักแล้วดีกว่า คือไอเนี่ย มันดูน่ากินมากเลยมันเป็นไส้กรอกยักษ์ เนี่ยดูนะ มีไส้กรอกยักษ์อ้าวตัวมือบังอีก นี่อ่า ทีนี้จะสั่งยังไงดี <coughs> อ๋อมันจะมีเอ่อมันจะมี เนี่ยมาดูมาดู มันจะมี แบบนี้กับแบบนี้ เราอยากได้แบบ แบบนี้หนึ่งอันทีนี้ โหควันขโมงเฉง ควันขโมงเลย อ๋อ อ๋อนั่นเขาทากระเทียมอย่างเยอะเลยอะ เราเอาแบบอย่างยาวดีอ่ะ เฮ้ยเออแต่อย่างกระเทียมนั่นดูน่ากินกว่านะ ทีนี้อ่ะเดี๋ยวได้ละผมรู้ละ ผมสั่งอันนี้เดี๋ยวผมสั่งไอตัวแท่งยาวๆแล้วเดี๋ยวขึ้นไปกินข้างบนเนี่ย อ่ะโอเคงั้นในไลฟ์นี้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากเลยครับ เดี๋ยวไปเจอข้างบนเนี่ย
好了，你两看好了。
อ่าสวัสดีครับชาว Facebook Live เจอกันอีกครั้งละ คืออย่างนี้คือพอเมื่อกี้ตำรวจ พี่ตำรวจแกขู่มากเลยนะ เออผมได้ผมได้ผมได้ไส้กรอกมาอีกอันหนึ่งเป็นไส้กรอกอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ทีนี้พอตำรวจขู่ขับวนไปวนมา เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ก็กลับออกมาเหมือนเดิมแล้ว อ่ะทีนี้ผมเห็นอันนี้ผมน่าน่ากินมากเลยผมอยากกินอันนี้ ผมว่าผมซื้ออันนึงแล้วผมจะกลับห้องแล้วมันหนาวมากเลยวันนี้ อากาศมันเย็น โอ้โหแต่แต่ถ้าอยู่ต่ออีกนี่สงสัย คือผมเอาเสื้อหนาวมานะแต่ คือผมไม่กลัวหรอกมัน <laughs> มันมันจนหิมะตกกับผมก็ไม่กลัวคือเสื้อหนาวตัวนั้นมันกันหิมะได้อันนี้ไงนี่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 ผมซื้ออันนี้ไป เมื่อกี้น่าจะเห็นละ ผมซื้ออันนี้ไป ซื้อไปเรียบร้อยแล้วบอกเขาไม่เผ็ดของทุกอย่างนี้มันคือเผ็ดหมดเลยนะอ่ะมาผมอยากกินอันนี้มากเลย เออผมเห็นอันนี้มันดูน่ากินมากเลย นี่ คือมันจะเป็นเหมือนโรตีนะ มันจะเป็นเหมือนโรตีแต่ว่าเขาจะใส่พวก เครื่องอ่าเขาจะใส่ ใส่ไข่ใส่ ใส่อะไรก็ไม่รู้ว่าทีนี้ ทีนี้จะเลือกยังไงก็ไม่รู้ เลือกไม่เป็นอีกต่างหาก ราคามันก็จะมีตั้งแต่ห้าสามสิบห้าห้าสิบห้าโอ้โหห้าสิบห้านี่มันอะไรเนี่ยอ๋อ สองชั้น นะ แล้วก็สามห้าห้าสิบ สี่สิบ <coughs> ทีนี้จะสั่งยังไงดี ต้องดูอ้อนี่อันนี้คือ เหมือนแป้งโรตีบ้านเราเลย มีสี่สิบหกห้า แล้วก็อะไรเอาเพิ่มไข่เพิ่มสิบ ถ้าใส่ไข่เพิ่มอีกสิบ เดี๋ยวนั่งนับตังก่อน สี่ยี่สิบ สามสิบ <coughs> ทีนี้จะสั่งยังไงดีเนี่ย ฮะ จะสั่งยังไงดีเมื่อกี้เห็นเขาใส่อันนี้ด้วยนะ เมื่อกี้เห็นเขาใส่ อ่ามาแล้วนี่เมื่อกี้เห็นเขาใส่ใบโหระพาด้วย ทีนี้ไม่รู้จะสั่งยังไง เนี่ยเดี๋ยวดูอ่ะดูของดูของ ดูของคนนี้ดีกว่า อ๋อ ทีนี้จะรู้ได้ยังไงเขาใส่อะไรบ้าง อ๋อโอเคมีแฮมสี่เหลี่ยมหนึ่งอันโอเคเดี๋ยวจำไว้ก่อน มีแฮมสี่เหลี่ยมหนึ่งอัน แล้วก็มีแป้ง หนาวด้วยวันนี้หนาวมากเลยแล้วก็อ่าเขาก็เอาแป้งไปบด บดเสร็จก็นี่ เราตามเขาเลยดีกว่า เราเราไม่ชอบ create อะไรเอง เราเฮ้ยเดี๋ยว นี่ตอนนี้ผมเป็น แม่บ้านเลยนะมีกระเป๋าแม่บ้าน กระเป๋าแม่บ้านสตาร์บัคด้วยนะขออภัย อ่าเดี๋ยวต้องสามตัดจากที่หน้าแล้วคนจะหายไหมเนี่ย เดี๋ยว คือไอ้การเป็นแม่บ้านเนี่ยมันก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะ คือมันต้องเอาเดี๋ยว เดี๋ยว ผมจะยังไงดีรู้สึกลำบากแล้วชีวิต ต้องใส่ไข่ละโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอดู อ๋อใส่ไข่ แล้วเดี๋ยวเขาใส่ผัก เดี๋ยวนะ เขาใส่อะไรเนี่ย อ๋อใส่ชีส อ๋อใส่ชีส อ่าอันนี้จัดนะอ๋อแล้วก็ใส่ แฮมลงไปอ๋อนี่เรียบร้อยละ
Dude, my one ten customer.
อ๋อนี่เออนี่ดูน่ากินมากเลย นี่ดูน่ากินมากเลย โอเคถ้างั้น นี่เดี๋ยวผมรู้แล้วเดี๋ยวผมจะสั่ง แฮม ชีส แล้วก็ใส่ไข่ อ่านี่นี่นี่ แบบนี้เลย แบบนี้น้องท็อปขอสองเลย <coughs> เท่าไหร่ก็ไม่รู้ อ่ะโอเคอย่างนั้นในไลฟ์นี้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปเจอข้างบนแล้วกันนะครับ สวัสดีชาว Facebook Live อีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้ผมได้มาแล้วไอ้โรตีเค็มๆอ่ะโรตีไส้เค็มอ่ะตกลงผมจะสั่งแบบเขาเลยก็คือใส่แฮมใส่ชีสใส่ไข่หกสิบห้าบาททีนี้เฮ้ย จะบอกว่า อ้าว เต้าหู้เหม็นนี่นางไปตามเพื่อนนางมาเฮ้ยนางแบบเอ้ยนายแบบนี้นางแบบ นายแบบชัดๆเลยทีนี้เราถ้าเกิดว่าเราเดินโฉบไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาหาว่าจะอะไรกับเต้าหู้เหม็นมากมายแล้วเปล่าวะ <laughs> อย่างนี้เดี๋ยวเดินกลับละเพราะมันหนาวเหลือเกิน ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินโฉบไปคือดูรู้เลยว่าไม่ใช่คนธรรมดาคือกลางวันเขาอาจจะ เขาอาจจะทำค่ายเพลงก็ไม่รู้แล้วเจอ เอ็ม พี สาม เจอพิษ เอ็ม พี สาม เข้าไปขายไม่ได้เจอคนโหลดบิดตอนเย็นก็เลยต้องมาขายเต้าหู้เหม็นหรือเปล่า ไม่รู้นะเดาเอาแต่ว่าเฮ้ย ตอนแรกก็เห็นว่าเพื่อนนางโทรมาใช่ไหมตอนที่ตำรวจมาไล่ เออเสร็จ นางก็ตามกันมาจะเดินไปโฉบอีกทีนึงเดี๋ยวนางก็หาว่าจะอะไรกันนักหนาเดี๋ยวมันมีเดี๋ยวคงจะมีประเภทแบบต่อยต่อยนักท่องเที่ยวกันบ้างแหละนะ อ่าโอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ เอ่ออาจจะโอเคเดี๋ยว คือ นี่นะ อาจจะถุงสตาร์บัคนะแต่ข้างในเป็นกับข้าว เป็นถุงแม่บ้านก็คือถุงสตาร์บัคนี่เขาก็มีประโยชน์ดีตรงนี้นี่แหละนะเออ เดี๋ยว <coughs> อ่าโอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือได้ของกินมาสามอย่างหกสิบห้าบาท หกสิบห้าบาทแล้วก็เต้าหู้เหม็นนี่เท่าไหร่ ห้าสิบ แล้วก็ ไปซื้ออะไรมาอีกอ๋อไอ้นั่นอีกสามสิบห้า เฮ้ยมื้อนี้ถูกนะ ทีนี้ มันมันน่าจะมี ไอ้น้ำไอ้ไอ้น้ำนั้นขมๆอ่ะเดี๋ยว ไอ้มะระมะระ มะระมะระมะระใส่น้ำผึ้งอันนั้นก็อร่อยดีคือคืออย่างนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ตั้งใจไว้แล้วล่ะว่าอาจจะกลับมาอีกสักครั้งหนึ่งเพราะว่าจะมาเก็บตกอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคิดดูก่อนเพราะว่าวันนี้อากาศมันหนาวสักขนาดนี้ คือผมว่าเดี๋ยว เดี๋ยวพอขึ้นข้างบนเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ฟังว่าอุณหภูมิตอนนี้มันเท่าไหร่คิดว่ามันไม่น่าจะใช่ เนี่ยผมว่าอยู่อย่างเงี้ยน่าจะอยู่แถวสักสิบสี่ สิบสี่ก็ประมาณ ก็ประมาณตอนที่เราไปไหนอะ อ่างขาง ตอนไปอ่างขางก็ไป น้ำหนาวอะไรแถวๆนั้นนะอ่างขางเชียงรายทริปมีทริปหนึ่งเมื่อสิบปีที่แล้ว อ่านี่นี่เอาโอเคนักศึกษามาจริงๆอาจารย์เลยต้องเดินกลับไปนะแต่มันไกลนะเดี๋ยวเขาจะหาว่าจะอะไรกับเต้าหู้เหม็นเหลือเกินนะคือเพื่อนนางคือเพื่อนนางโทรมาตอนตำรวจมาเนี่ย นางก็ดับไฟแล้วนางก็เข็นเข้าไปในซอยเมื่อกี้ใช่ไหมในไลฟ์ที่แล้วใช่ไหมแล้วอาจารย์ก็เดินไปซื้อ เดินไปซื้อไอ้เต้าหู้เหม็นเสร็จเรียบร้อยเพื่อนนางโทรมาก็คุยกันเสร็จเรียบร้อย เฮ้ยเพื่อนนางนี่แบบ จะเดินไปก็กลัวเดี๋ยวมีเหตุการณ์ต่อยนักท่องเที่ยวนะ <laughs> วันจันทร์ต้องกลับไปเปิดเทอมแล้วด้วยโอ้ยแต่หนาวไม่ไหวแล้วเดินเดินเดินกลับดีกว่าไม่ไหวตอนแรกนึกว่าจะตอนแรกนึกว่าจะเอาไปแอบถ่ายให้ดูหน่อย ทีนี้เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่จะมาพักที่ซีเหมินอีกนะ แล้วเดี๋ยวจะเดินไปดูให้ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปเจอข้างบนออนมีกดไลค์ด้วยขอบคุณมากเลย รอรอดูใช่ไหม รอดูอะไรนะ พ่อค้าพ่อค้าแซบพ่อค้าเต้าหู้เหม็นแซบ เออ โอเค ในไลฟ์นี้เท่านี้ก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เดี๋ยวขึ้นไปเจอข้างบน หนาวเหลือเกิน